ต้องไปนี่
ถึงรังดีเลย
จะไปเชื่อเป็นเด็กนี่บอกว่ามาว่านี่ตั้งตั้งตั้งนี่เลยลืม
แม่ไม่แม่เดี๋ยวไรโบเลยมามัวตัวไรไม่ก็ทำนี่
หรือหมดต้องหาก้อนจึงบอลนุยกระจิ้งเนี่ยเต็มโรงเลยหอยจุกนะ
เออ เออต่อ เดี๋ยวไอ้ตอนนี้ก็ในเดียวแป๊บเดียวค่าตีก็ต่างก็ทำให้เป็นเพียง
ซึ่งนี่ลงไปจากเดียว
ฮะ
ไปวันนี้
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน้องอ้อมซักมารับอันไหนไม่รู้เราไม่
โอ้เออลืมได้สักอย่างเอาไปตรงนั้น
เออลืมเลยโบเดี๋ยวเอาให้
เออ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  เออมันเต็ง
เออมันมันก็อยู่ตรงนี้แหละก็แม่ไม่ใช่มีเรื่องมาอย่างนี้มากรู้
มันม่วงวันนี้ที่โน่นจะที่ลงที่นั่นจะที่ลงแต่ทำไม่ได้นะ
มามัวไหม เออนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะ
เออซึ่งจะไปช่วย
เออมาเที่ยววันวันวันนี้อ่ะบื้อไหม
เออ
เออ นั่นน่ะกินแต่มาบายได้ แล้วไม่ช่วยเลยผมอาย
มากเลย เออ
แล้ว
แม่แค่นั้นก็บอกว่าอันว่าก็
แล้วพี่ไปไหน
บอกว่ามันก็เป็นเรื่องอย่างมา
เออ
เมื่อเอามาเจ๊ จะเป็นม่วงจะ
เป็นห่วงมันเพื่อ
จะเป็นพ้องขาพ้อง
ไปหาซื้อแล้วไม่มีไม่รู้หาซื้อยาเราก็ตามไม่รู้
อืม อืมขนมแค่ดูก้อนนั่นขนาดขนาดนั้น
เออเออเลยเห็นเห็นเห็นที่ใส่
เออเออมีตรงอัน
ใส่กรอบแบบนี้เลยใช่ไหม
อืมอันอันนึงที่เรียนอันอันนึง
เออ ไป ไปหาซื้อเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อมมาเดี๋ยวน้องอ้อมกลับเดี๋ยวเราไปหาลงหาในลาดนั่นเลย
เออนั่นนั่น
มันหงายพอใส่แบบนั้นใช่ไหม
อืมมัน
มันขาดไปเลยใช่ไหม
มันก็เลยต้องอันนี้
เออ
คือลำอันคือลำอันเอา
นั่นความจริงไงไหวผมยาวและตักปีอ่ะ
ไม่เอา ผมนี่ก็ว่ามานั่นมันแต่ว่ามันได้นะ
<laughs> โอนโอนไป
อืม
ช่วยอันโกน อ่ะ
ว่าโป้งไหมว่าโป้ง ตอนนี้น่าจะเรียกว่าโป้ง
อันนั้นเลยเดินโกนฉันผ่าวัดเลย
มันรู้แบบวัดไปเลยนะลูกมันกี่กองลูกเลย
เออ
มือมันทำได้
นั่นเลย
เลย อย่างที่นี่ตั้งอะไรอย่างตุ้นนี่ให้ว่าตรงนี้ เลย
ใน
บ้านนี้
เหนียวจักเดิมนะ
เลย
เลย
เลี้ยง
เหนียวอยู่ไหนอ่ะ
ตรงไหน
เจ้าบังเลย
เรื่องนั้นรถตาน่วม
ตาโนม
เออไม่ใช่ตา ตาน่วมพี่ น่วมนี่น่วมสองคน
นะ
ตาน่วมฉันมีปิ้งข้างนี้มันมีแต่นั่นเป็นหัวเป็นเรื่องยันเหมือน
อย่างนั้น มีได้นะ
มันตาน่วมตา
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเส้นนั้น เออเออเดี๋ยวไอ้อย่าบุ๊กเอาตังค์ขึ้นละเดี๋ยวเจอหน้าหนัก
เล่นไม่ดี
เอามาแต่เอามาแต่เร็วไอ้บ้ากินกับแม่กับแม่กินนิดเดียว
เออ
เริ่มเริ่ม
น้ำเติมมาเยอะ
ไม่ก็ขอเราทุ่งนึงก็ไอ้เอาขอเราไอ้ไม่กินนึงแหละบุ๊กต้องเอากระเป๋าเนี่ย
เลย แล้วมันเหลือช่วยกันนะ
ใช่คนช่วยอยู่เร็วใช่เว้นนี่ก็ช่วย
ใช่กับลม
เนี่ย
ทำไม่ใช่ที่ใช่
มันช่วยกัน นึกว่านึกว่าสายตาแล้วแว่นสายตาของแม่ก็มี
ไม่ใช่สาร นี่เลย
ฮะ
นั่นนี่เลย
เออแปลใจได้ทีอะพอแม่ที่อ่านนี่แม่ชอบแหวน
นี่เรื่องนี้
ถึงว่า ไปกินนะ
เอา
ปลาปลาตุกตุกอืมเรากินโอ้นี่มีควัน
นุ้ย เต็มเลย
อืม อย่าไปดิ้นรนแล้ว กินให้มันง่ายๆหรือว่า
ตอนนี้เลี้ยง
อ๋อเนี่ยเลี้ยงกินเหี่ยวมิ่นกัน
ยันนี่น้ำดื่มสะอาดนี่ขวด
ในอ่านไหนหมดเลยดิ
นี่น้ำดื่มสะอาด นี่ใช่ไหมนี่ผัดปิดก็มีอารมณ์
เออยังมีตัวนี้เลยที่อังกฤษ
นี่อะไรนะ
แต่ที่เดียวอ่าน
เล็กกูโรมาได้ มีหมูสับ เดียว มึงอาโตอ่ะ
เลย
นั่นเลยอย่างนี้ เออเนี่ยแหละ เรื่องกับเรานี่แหละ
นั่นน่ะดัง ดังเอ drinking water น้ำดื่ม
เนี่ย
เออ drinking water
เออมึงอ่านได้กูก็ไม่ได้รู้นี่ รู้จริงอ่านจัง อ่านจะดูน้ำมันจะ ไปโดนที่เก้าเปิ้ล นี่ไว้ที่งามช่วยดีใจงาม แก้ใจ
drinking กำลังดื่ม
นั่งนี่เรา ข้าวเยอะเดิน เดินที่ทำให้ดูในเรา
โอ้ก็ทำมา water water คือน้ำ
เจอหลังนี่
water คือน้ำ น้ำดื่มจริง
เจอน้ำเลย ยันนี้เหรอ
อย่างนี้นั่นยี่ห้อ
เยอะอย่างนี้
อย่างนี้นั่นบริษัท
หนึ่งเจ็ดสองสาม
ไปอุดหนุนหนักอีกนะ เอออย่าบุ๊กจะกินกันไงถึงจะว่า
นี่ก็อยู่ว่า
กินคนตาอยากคุยเลยละ
เออเดี๋ยวรักน้ำเนี่ย
แก้วไม่มีเอาไหมแก้ว เนื้อเอาตามนั้น มาลงเต็มเลยในขวด
นั่น
เอ้าลืมหมวก
เดี๋ยวยายมากิน
ยายตั้งคนกูลุง
ยาย ยายเอาหมวกให้ผีนี่หมวกสีฟ้า
หมอก
กินไม่แบ่งเพื่อนนี่ในลาบคนเอาเอา
โอ้ แบ่งเพื่อนเพื่อนนี่กูแบบ
เอาเอาจานมาใส่ในเพื่อนกินเพื่อ
เอาไม่เอามันอันนี้ก็ต่อแม่ แม่มีสิทธิ์ อยู่อย่าไปเล่นเด็กๆอะ
พอกิน
รู้มั้ง
พอ
ของของผู้ใหญ่นี่
พอกินนึงเราที่กินมั่งไปเลยได้จานมาอยู่ไหนเราก็จะรับ
เอาก็แล้วก็เล่าเลย
หวางหญ้านั่นต้นหวางหญ้าไว้นั่น
เออเรื่องหน่วยถ้าจริงไม่มีใจมากจริงไง ลำไล่ลงไล่ แม่ไม่รู้ ถ้าหนังมากอยู่ในก็เองก็ไม่รู้
แล้วเรากินได้ไปที่ก้อนแม่เกี่ยวไม้กินจำได้ไหม
นั่นแหละถ้าถ้าหนูเห็นหนูไม่กินน้ำมันแม่
เอ้ กิน ถ้าก็แม่กินก็คนอื่นไม่กินเมื่อแหละ
แต่ถ้าหนูเอาของ ถ้าหนูเอาของแม่ไปกินแม่ไม่ได้รู้ว่าน้ำลายไม่รู้
กินแล้วก็แม่ก็คนอื่นไม่กิน
กินเยอะได้อยู่อย่างนั้น
อ่าเห็นไหม กินยาใต้แล้ว
จะได้หลวงพ่อ
บอกเลยอยากกินนมมา
ไม่ใช่เรียกเรากินนม
กินผักเยอะๆไม่ต้องกินยาใต้
โอ้แล้วกันมันไม่ได้กินเลยแค่
นั่นยาใต้ยาอะไรยากะมาตัวไหม ฮะ
บจกบุญส่งโอสถ ยาถ่ายสมุนไพรนี่คือ
ยาอะไร
ยาถ่ายสมุนไพร ซาเด็กในป่าเทาบจกบุญส่ง
บอกเจ้าก็แปลว่าอะไร
มาจากกะ แบกเยอะจ้าดอก
ไอ
แบกได้อะ
้บริษัทจำกัด
บอ บอดี
บจกะอะไรก็ตื่น
เออ บริษัทแต่จำกัดบริษัทบุญส่งโอสถ
สดสภาพเปล่า
โอสถเฉยๆ đâu
เออมันจริงนั่นนั่นแม่พอพอเอาแหวนขึ้นนึงอ่านจัดถ้าเอาแหวนนะอ่านจัดไหมถ้าเอาแหวนใส่ เออไม่ใช่แหวนสายตาเราก็ใช่แหวนสายตา
bên mẹ thấy mũi bằng lông กันลงยาที่
นั่นก้มมันบังเยอะเลยไป
เออ
เออ
อือมือมือจะไม่บังได้ลง ใช่ใช่อย่าลงก้าวตาถ้าลงก้าวตาหน้าตาออก
เออ อันแม่นเดียวแหวนกัด
แต่แต่แม่ใช่ใช่อย่าลงก้าวตา แต่ทำได้ที่มันลงก้าวตามองได้ที่ ที่มันทำแล้ว ได้ใส่แว่นไม่ขึ้นอ๋อ
เออมาเพื่อเราหนึ่งว่าแหวนสายตาที่ว่าใช่หรือถ้าแหวนสายตาบอกว่าทอดมันจะมึน
อืมอืม นี่ผมไปได้มีรู้ ได้บอกมันดู เดี๋ยวบอกเปิดอันนี้มันต้องหลังลามันโรไปบางอย่างรวมอย่างเดียว แต่ถ้าว่าได้นั้นก็อย่างนี้แต่ถ้าว่า กดเหรียญปั๊บ อย่าจึง นี่บจกบุญสูงโอสถ ซึ่งจะพอโดยพอโดยใส่แว่นตึง
บ่จอกเกอ
เออได้อ่านได้เหมือนแต่ว่า
อันนี้
ตัวใหญ่อ่านได้บอกจะก้อนนัว
อ่า